อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบ หนึ่งซามูเอลบทที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ลูกาบทที่ สิบสอง ข้อที่ สามสิบสองถึงห้าสิบเก้า ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ เมษายน สองพันยี่สิบสอง หนึ่งซามูเอลบทที่ ยี่สิบห้า ซามูเอลสิ้นชีวิต ซามูเอลก็สิ้นชีวิต และคนอิสราเอลทั้งปวงก็ประชุมกันไว้ทุกข์ให้ท่าน และพวกเขาฝังศพท่านไว้ที่บ้านของท่านในรามา ส่วนดาวิดก็ลุกขึ้นไปยังถิ่นทุรกันดารปาราน ดาวิดกับภรรยาของนาบาล มีชายคนหนึ่งในมาโอนมีการ มีการงานอยู่ในคาราเมล ชายผู้นั้นมั่งมีมาก มีแกะ สามพัน ตัว และแพะ หนึ่งพัน ตัว ต่อมาวันหนึ่งเขาตัดขนแกะของเขาอยู่ที่คาราเมล ผู้ชายคนนั้นชื่อนาบาลและภรรยาของท่านชื่ออาบิกายิน สตรีคนนั้นฉลาดและสวยงามด้วย แต่ชายคนนั้นเป็นคนหัวแข็งและชั่วร้ายในการกระทำ เป็นวงวานของคาเลฟ ดาวิดอยู่ในถิ่นทุรกันดารได้ยินว่านาบาลกำลังตัดขนแกะของเขาอยู่ ดาวิดจึงใช้ชายหนุ่มสิบคนและดาวิดพูดกับชายหนุ่มเหล่านั้นว่า จงขึ้นไปที่คาราเมลไปหานาบาลและคำนับเขาในนามของเรา ให้พวกท่านพูดเช่นนี้ว่าชีวิตสวัสดิภาพจงมีแก่ท่านสวัสดิภาพจงมีแก่ครอบครัวของท่านและสวัสดิภาพจงมีแก่ทุกสิ่งที่ท่านมี ขณะที่ข้าพเจ้าได้ยินว่าท่านมีขนแกะอยู่ เมื่อพวกผู้เลี้ยงแกะของท่านอยู่กับเรา เราไม่ได้ทำอันตรายพวกเขาเลย และพวกเขาก็ไม่ไม่ได้ขาดอะไรไปตลอดเวลาที่อยู่ในคาราเมล ถามพวกคนหนุ่มของท่าน พวกเขาจะบอกท่าน เพราะฉะนั้นขอให้พวกคนหนุ่มของข้าพเจ้าได้รับความโปรดปรานจากท่าน เพราะเรามาในวันที่มีการเลี้ยง โปรดให้สิ่งนี้พอหาได้ในตอนนี้แก่พวกผู้รับใช้ของท่าน และแก่ดาวิดบุตรของท่าน เมื่อพวกคนหนุ่มของดาวิดมาถึงก็กล่าวคำเหล่านั้นแก่นาบาล ในนามของดาวิด และพวกเขาก็คอยอยู่ และนาบาลตอบพวกคนรับใช้ของดาวิดว่า ดาวิดคือใคร บุตรของเจสซีคือใคร สมัยนี้มีคนใช้เป็นอันมากที่หนีไปจากนายของพวกเขา ควรหรือที่ข้าจะนำขนมปังของข้าและน้ำของข้าและเนื้อของข้าซึ่งข้าได้ฆ่าเสียสำหรับพวกคนตัดขนแกะของข้ามอบให้ให้แก่พวกซึ่งมาจากที่ไหนข้าก็ไม่รู้ พวกคนหนุ่มของดาวิดก็หันกลับไปตามทาง และกลับมาบอกเรื่องราวทั้งสิ้นนี้แก่ดาวิด และดาวิด สั่งพวกของท่านว่าทุกคนจงเอาดาบคาดเอวไว้ และทุกคนก็เอาดาบคาดเอวของตน และดาวิดก็เอาดาบคาดเอวด้วย มีคนตามดาวิดขึ้นไปประมาณสี่ร้อยคน ส่วนอีกสองร้อยคนอยู่เฝ้ากองสัมภาระ แต่มีคนหนึ่งในพวกคนหนุ่มบอก นางอาบิกายินภรรยาของนาบาลว่าดูเถิด ดาวิดส่งพวกผู้สื่อสารมาจากถิ่นทุรกันดารเพื่ออวยพรนายของพวกเรา แต่นายกลับด่าว่าคนเหล่านั้น แต่ชายเหล่านั้นดีต่อเรามาก เราไม่ถูกทำร้ายและไม่ขาดสิ่งใดตลอดเวลาที่เราไปกับพวกเขาเมื่อเราอยู่ในทุ่งนา พวกเขาเป็นกำแพงเหมือนพวกเขาเป็นเหมือนกำแพงของเราทั้งกลางคืนและกลางวันตลอดเวลาที่เราเลี้ยงแกะอยู่กับพวกเขาขณะนี้ขอท่านทราบเรื่องและพิจารณาว่าท่าน ว่าท่านควรจะ ทำประการใดเพราะการร้ายถูกกำหนดต่อนายของเราแล้วและต่อครัวเรือนทั้งสิ้นของนายนายนั้นเป็นคนอันธพาลใครจะพูดด้วยก็ไม่ได้ด้วยนางอาบียากินด้วยนางอาบีกายินก็รีบจัดขนมปังสองร้อยก้อนและเหล้าและเหล้าองุ่นสองถุงหนังและแกะที่ ทำเสร็จแล้วห้าตัวและข้าวคั่วสิบเจ็ดกิโลกรัมและลูกเกดร้อยช่อและขนมมะเดื่อสองร้อยแผ่นบรรทุกหลังลา นางก็สั่งพวกคนหนุ่มของนางว่าจงรีบไปก่อนเรานี่แน่เราจะตามเจ้าไปแต่นางไม่ได้บอกนาบาลสามีของนางเมื่อนางขี่ลาลงมามีสันเขา บังนางอยู่นี่แน่ดาวิดกับพวกของท่านกำลังลงมาทางนางและนางก็พบพวกเขาดาวิดกล่าวไว้แล้วว่า เข้าเฝ้าทุกสิ่งที่คนนี้มีอยู่ในถิ่นทุรกันดารเสียเปล่าไม่มีสิ่งใดของเขาขาดไปเลยและเขาตอบแทนความดีของเขาด้วยความชั่ว เช่นเดียวกับที่พระเจ้าจะจะทรงลงโทษพวกศัตรูของดาวิดและทรงเพิ่มโทษนั้นข้าจะไม่ปล่อยให้ชายสักคนในบรรดาที่เขามีเหลืออยู่ถึงพรุ่งนี้เช้าเมื่อนางอาบิกายินเห็นดาวิดนางก็รีบลงจากหลังลาทรุดตัวลง ทรุดตัวลงต่อหน้าดาวิดซบหน้าถึงดินและนางทรุดตัวลงที่เท้าของดาวิดพูดว่าเจ้านายของดิฉันความผิดนั้นอยู่ที่ดิฉันแต่เพียงผู้เดียวขอให้สาวใช้ของท่านพูดให้ท่านฟังและโปรดฟังถ้อยคำของสาวใช้ของท่าน ขอเจ้านายของดิฉันโปรดอย่าได้เอาความกับนาบาลชายร้ายกาจคนนี้เลยเพราะเขาเป็นอย่าง ชื่อของเขาคือนาบาล และความโง่ของเขาอยู่กับเขาส่วนดิฉันสาวใช้ของท่านไม่เห็นพวกคนหนุ่มของเจ้านายซึ่งท่านใช้ไปดังนั้นเจ้านายของดิฉันพระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดและท่านมีชีวิตอยู่แน่ฉันใด เพราะพระเพราะว่าพระยาเวห์ทรงทำให้ท่านระงับเสียจากความผิดที่ทำให้โลหิตตก และจากการแก้แค้นด้วยมือของท่านเองบัดนี้ขอให้พวกศัตรูของท่านและพวกที่จะปองร้ายต่อเจ้านายของดิฉันเป็นอย่างนาบาลของกำนัลนี้ซึ่งสาวใช้ของท่านได้นำมาให้เจ้านายของดิฉันขอมอบแก่พวกคนหนุ่มผู้ติดตามเจ้านายของดิฉัน โปรดอภัยความผิดของสาวใช้ของท่านเถิดเพราะพระยาเวห์จะทรงทำให้เจ้านายของดิฉันเป็นพงศ์พันธุ์ที่มั่นคงแน่เพราะพระเจ้านายของดิฉันทำสงครามอยู่ฝ่ายพระยาเวห์และจะไม่พบความชั่วในตัวท่านตลอดชีวิตของท่าน แม้มีคนลุกขึ้นไล่ตามท่านและต้องการฆ่าท่านชีวิตของเจ้านายของดิฉันจะถูกผูกมัดอยู่กับความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มชีวิตและพระยาเวห์พระเจ้าของท่านแต่ชีวิตศัตรูของท่านจะถูกเหวี่ยงออกไปดัง ออกไปจากรังสลิงและเมื่อพระยาเวห์จะทรงทำให้สำเร็จแก่เจ้านายของดิฉันแล้ว ตามสิ่งนี้ทั้งหมดซึ่งพระองค์ตรัสเกี่ยวกับท่านและทรงตั้งท่านเป็นเจ้านายเหนืออิสราเอลเจ้านายของดิฉันจะไม่มีเหตุที่เสียใจหรือมีจิตสำนึกที่รู้สึกผิดเพราะการฆ่าด้วยไม่มีสาเหตุเพราะเจ้านายของดิฉันแก้แค้นด้วยตนเองและเมื่อพระยาเวห์ทรงทำความดีแก่เจ้านายของดิฉันแล้ว ก็ขอระลึกถึง ความดีแก่เจ้านายของดิฉันแล้วก็ขอระลึกถึงสาวใช้ของท่าน ดาวิดพูดกับนางกาบียา อาอาบีกายิลว่าสาธุการแด่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลผู้ทรงใช้เจ้าให้มาพบเราในวันนี้ขอให้ความฉลาดของเจ้ารับพระพรและขอให้ตัวเจ้ารับพระพรเพราะเจ้าได้ป้องกันเราในวันนี้ให้พ้นจากการฆ่าและจากการแก้แค้นด้วยมือของเราเอง เพราะพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลผู้ทรงระงับเราเสียจากการทำร้ายเจ้า ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดถ้าเจ้าไม่ได้รีบมาพบเราถึงรุ่งสางจะไม่มีเหลือแก่นาบาลแม้แต่ชายสักคน แล้วดาวิดก็รับบรรดาสิ่งที่นางนำมาจากมือของนางและดาวิดพูดกับนางว่าจงกลับไปบ้านของเจ้าด้วยสวัสดิภาพเถิดดูสิเราได้ฟังเสียงของเจ้าแล้วและเรารับคำขอร้องของเจ้า อาบิกายิลก็กลับไปหานาบาลและนี่เนี่ยเขากำลังมีการเลี้ยงใหญ่ในบ้านของเขาอย่างการเลี้ยงของพระราชาและจิตใจของนาบาลก็เบิกบานเพราะเขามึนเมามากนางจึงไม่ได้ออกอะไรให้เขา ทราบจนเวลารุ่งสางและในเวลาเช้าเมื่อเหล้าองุ่นสาง สางจากนาบาลไปแล้วภรรยาของเขาก็เล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้ฟังและใจของเขาก็ตายข้างและใจของเขาก็ตายข้างในและเขากลายเป็นดั่งก้อนหิน ต่อมาอีกประมาณสิบวันพระยาเวห์ทรงประหารนาบาลและเขาก็ตายเมื่อดาวิดได้ยินว่านาบาลสิ้นชีวิตแล้วท่านจึงพูดว่าสาธุการแด่พระยาเวห์ผู้ทรงแก้แค้นการเหยียดหยามที่ข้าพระองค์ได้รับการจากมือของนาบาลและทรงป้องกันผู้รับใช้ของพระองค์จากความชั่วพระยาเวห์ทรงตอบแทนความชั่วของนาบาลให้ตกบนศีรษะของเขาเองแล้วดาวิดก็ทรงขึ้นไปพูดกับอาบีกายิลให้มาเป็นภรรยาของท่าน และเมื่อผู้รับใช้ของดาวิด มาถึงกาบี อาบีกายิลที่คาราเมลพวกเขาพูดกับนางว่าดาวิดส่งพวกเรามาหาท่านเพื่อนำท่านไปเป็นภรรยาและนางก็ลุกขึ้นซบหน้าลงถึงดินพูดว่าดูเถิดสาวใช้ของท่านเป็นทาสที่จะล้างเท้าให้พวกผู้รับใช้ของเจ้านายของดิฉัน อาบีกายิลก็รีบลุกขึ้นขี่ลาไปพร้อมกับสาวใช้ปรนนิบัตินางอีกห้าคนนางตามพวกผู้สื่อสารของดาวิดไปและภรรยาของดาวิด ดาวิดยังได้รับการอาหิโนอัม ชาว ยิสราเอลมาด้วยและทั้งสองก็เป็นภรรยาของท่านซาอูลทรงยก คาลราชธิดาของพระองค์ผู้เป็นภรรยาของดาวิดให้แก่ปันทีบุตรอาอิชชาวกาลิมแล้ว หนึ่งซามูเอลบทที่ยี่สิบหก ดาวิดได้พระชนซาอูลครั้งที่สอง ชาวซิฟมาหาซาอูลที่เมืองกิเบอาทูลว่าดาวิดซ่อนตัวอยู่ที่บนเนินเขาฮาคีลาซึ่งอยู่ด้านหน้าของเยชิโมนไม่ใช่หรือซาอูลจึงทรงลุกขึ้นลงไปที่ถิ่นทุรกันดาร ดาลซิฟ พร้อมกับชายอิสราเอลที่คัดเลือกแล้ว สามพัน คนเพื่อค้นหาดาวิดในถิ่นทุรกันดาร ดาลซิฟ และซาอูลทรงตั้งค่ายอยู่ที่เขาฮาคีลาซึ่งอยู่ถนน ด้านหน้าของเยชิโมนแต่ดาวิดยังคงอยู่ในถิ่นทุรกันดารและท่านรู้ว่าซาอูลเสด็จมาตามหาท่านในถิ่นทุรกันดาร ดาวิดก็ส่งพวกผู้สอดแนมออกไปจึงรู้ว่าซาอูลเสด็จมาแน่แล้วดาวิดดาวิดก็ลุกขึ้นมายังที่ส่งซาอูลทรงตั้งค่ายนั้นและดาวิดก็เห็นที่ที่ซาอูลบรรทมพร้อมกับอับเนอร์บุตรเนอร์แม่ทัพซาอูลบรรทมอยู่กลางเขตค่าย และพวกทหารก็ตั้งค่ายรอบพระองค์ และดาวิดก็พูดกับ อาหิเมเลกเมเลก คนฮิตไทและกับอาบิชัยบุตรของนางเสรุยาน้องชายของโย อาบว่าใครจะลงไปในค่ายของซาอูลกับเราบ้างอาบีชัยตอบว่าข้าพเจ้าเองจะลงไปกับท่านดาวิดก็ดาวิดและอาบีชัยจึงลงไปที่พวกทหารนั้นในเวลากลางคืนและดูเถิดซาอูลบรรทมหลับอยู่กลางเขตค่ายมีหอกปักอยู่ที่ดินตรงพระเศียรของพระองค์อับเนอร์กับผู้ทหารก็นอนล้อมพระองค์อยู่ อาบีชัยพูดกับดาวิดว่าวันนี้พระเจ้าทรงมอบศัตรูของท่านไว้ในมือของท่านแล้วบัดนี้ขอให้ข้าพเจ้า แทงเขาด้วยหอกให้ติดดินครั้งเดียวก็พอและข้าพเจ้าไม่ต้องแทงเขาครั้งที่สองแต่ดาวิดบอกกับอาบีชัยว่าขออย่าทำลายพระองค์เลย เพราะใครจะเหยียดมือออกต่อสู้ผู้ซึ่งพระยาเวห์ทรงเจิมไว้และจะไม่มีความผิด และดาวิดพูดว่าพระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดพระยาเวห์จะทรงฆ่าพระองค์เองหรือจะทรงวันกำหนดที่พระองค์ต้องสิ้นพระชนหรือพระองค์จะเสด็จ เข้าสงครามและถูกปลงพระชนขอพระยาเวห์ทรงห้ามปรามข้าพเจ้าไม่ให้เหยียดมือออกต่อสู้ผู้ที่พระยาเวห์ทรงเจิมไว้บัดนี้จงเอาหอกที่อยู่ตรง พระเศียร กับเหยือกน้ำและให้เราไปกันเถิด ดาวิดจึงเอาหอกและเหยือกน้ำจากที่พระเศียรของซาอูลและพวกเขาก็ออกไปไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้และไม่มีใครตื่นเพราะทั้งหมดหลับสนิทเพราะพระยาเวห์ทรงทำให้พวกเขาหลับสนิท และดาวิดก็ข้ามไปอีกฟากหนึ่งไปยืนอยู่บนยอดเขาไกลออกไปมีที่ว่างกว้างใหญ่ระหว่างทั้งสองฝ่ายดาวิดก็ตะโกนเรียกพวกทหารและอับเนอร์บุตร บุตรเนอร์ว่าอับเนอร์ท่านไม่ตอบหรือแล้วอับเนอร์ตอบว่าเจ้าเป็นใครมาร้องเรียกพระราชาและดาวิดตอบเนอร์ว่าท่านไม่ใช่ผู้ชายหรือในอิสราเอลมีใคร เสมอเหมือนท่านทำไมท่านไม่เฝ้าพระราชาเจ้านายของท่านไว้ เพราะมีคนหนึ่งเข้าไปจะทำลายพระราชาเจ้านายของท่านที่ท่านทำเช่นนี้ไม่ได้เพราะพระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดพวกท่านควรตายเพราะพวกท่านไม่ได้เฝ้าเจ้านายของพวกท่านผู้ที่พระยาเวห์ทรงเจิมไว้บัดนี้ดูซิว่าหอกของพระราชาอยู่ที่ไหนและเหยือกน้ำที่ตรงพระเศียรนั้นอยู่ที่ไหน ซาอูลทรง จำเสียงของดาวิดได้จึงตรัสว่าดาวิดบุตรของข้า นี่เป็นเสียงของเจ้าหรือ และดาวิดทูลว่า ข้าพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทเป็นเสียงของข้าพระบาทพะยะค่ะ และดาวิดทูลต่อไปว่าทำไมเจ้านายของข้าพระบาทจึงไล่ตามผู้รับใช้ของพระองค์ข้าพระบาทได้ทำอะไรไปมือข้าพระบาททำชั่วอะไรบัดนี้ขอพระราชาเจ้านายของพระบาททรงฟังถ้อยคำของผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทถ้าพระยาเวห์ทรงปลุกปั่นฝ่าพระบาทให้ต่อสู้ข้าพระบาท ข้าพระบาทขอพระเจ้าทรงได้รับเครื่องถวายถ้าเป็นมนุษย์ก็ขอให้พวกเขาเป็นที่สาปแช่งของพระพักตร์พระยาเวห์เพราะพวกเขาได้ขับไล่ข้าพระบาทออกไปในวันนี้จากส่วนแบ่งในมรดกของพระยาเวห์โดยกล่าวว่าจงไปปฏิบัติพวกพระอื่นบัดนี้ขออย่าให้โลหิตของข้าพระบาทตกถึงดินไกลจากพระพักตร์พระยาเวห์เพราะพระราชาแห่งอิสราเอลได้เสด็จออกมาเพื่อค้นหาหมัดตัวเดียวดังผู้ไล่ตามนกกระทาอยู่บนภูเขา แล้วซาอูลตรัสว่าข้าทำผิดแล้วดาวิดบุตรของข้าจงกลับไปเถิดเราจะไม่ทำร้ายเจ้าอีกต่อไปเพราะในวันนี้ชีวิตของเราก็ประเสริฐในสายตาของเจ้าดูเถิดเราสำแดงตัวเป็นคนเขลาและทำผิดมากมายและดาวิดทูลว่า ข้าพระข้าแต่พระราชาขอทรงดูหอกนี้ขอทรงให้คนหนุ่มคนนี้ข้ามมารับใช้พระยาเวห์ทรงตอบแทนแก่ทุกคนตามความชอบธรรมและความซื่อสัตย์ของเขาเพราะในวันนี้พระยาเวห์ทรงมอบฝ่าพระบาทไว้ในมือของพระบาทแล้วแต่ข้าพระบาทไม่ปรารถนาจะเหยียดมือออกต่อสู้ผู้ที่พระยาเวห์ทรงเจิมไว้ดูเถิดในสายตาของข้าพระบาทพระชนของฝ่าพระบาทนั้นมีค่าฉันใดขอให้ชีวิตของข้าพระบาทมีค่าในสายตาพระเนตรของพระยาเวห์ฉันนั้นและขอพระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพระบาทให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากทั้งสิ้นแล้วซาอูลจึงตรัสกับดาวิดว่าดาวิด บุตรของเราเอ๋ยขอให้เจ้าได้รับพรเจ้าจะได้ทำสิ่งต่างๆแน่และจะมีชัยเป็นแน่ดาวิดจึงไปตามทางของท่านและซาอูลก็เสด็จกลับสู่ราชสำนักของพระองค์ อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบลูกาบทที่สิบสองข้อที่สามสิบห้าถึงห้าสิบเก้า และพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งเหล่านี้ให้ ฝูงแกะเล็กน้อยเอ๋ย อย่ากลัวเลย เพราะว่าพระบิดาของพวกท่านชอบพระพระทัยจะประทานแผ่นดินนั้นให้แก่ท่าน จงขายของที่ท่านมีอยู่และทำทาน จงทำถุงใส่เงินมาสำหรับตนซึ่งไม่รู้จักเก่า คือมีทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ซึ่งไม่รู้จักหมดสิ้นที่ขโมยไม่ได้เข้ามาใกล้และที่ตัวแมลงไม่ได้ทำลาย เพราะว่าทรัพย์สมบัติของพวกท่านอยู่ที่ไหนใจของท่านก็อยู่ที่นั่น บรรดาบ่าวที่เฝ้าระวัง ท่านทั้งหลายจงคาดเอวไว้และให้ตะเกียงของท่านจุดอยู่ จงเป็นเหมือนคนที่คอยรับนายของตนเมื่อนายของ เมื่อนายจะกลับมาจากงานสมรส เพื่อว่าเมื่อนายมาเคาะประตูแล้วพวกเขาจะเปิดให้นายทันที บ่าวพวกนั้นซึ่งนายมาพบว่ากำลังคอยเฝ้าอยู่ก็เป็นสุข เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า นายผู้นั้นจะคาดเอวไว้ และให้บ่าวพวกนั้นนั่งลงและท่านจะมาปรนนิบัติ ถ้านายมาเวลาสองยามหรือสามยามแล้วพบว่าบ่าวกำลังคอยเฝ้าอยู่ บ่าวพวกนั้นก็เป็นสุข จงเข้าใจอย่างนี้เถิดว่าถ้าเจ้าของบ้านรู้ก่อนว่าขโมยจะมาเวลาไหน เขาจะตื่นอยู่และระวังไม่ให้ทะลวงบ้านของเขาได้ พวกท่านจงเตรียมตัวไว้ให้พร้อมด้วย เพราะในเวลาที่ท่านไม่คิดไม่ฝันนั้นบุตรมนุษย์จะเสด็จมา เปโตรทูลว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ตรัสอุปมานั้นกับพวกข้า พระองค์หรือตรัสกับคนทั่วไป องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าใครใครเป็นพ่อบ้านซื่อสัตย์และฉลาดที่นายตั้งไว้เหนือพวกคนใช้เพื่อแจกอาหารตามเวลา เมื่อนายมาพบเขาทำอย่างนั้น บ่าวคนนั้นก็จะเป็นสุข เราบอกพวกท่านจริงๆว่านายจะตั้งเขาไว้ให้ดูแลทรัพย์สินของทั้งหมดของท่าน แต่ถ้าบ่าวคนนั้นคิดในใจว่านายของข้าจะมาขอข้าขอช้า แล้วเริ่มต้นโบยตีบรรดาบ่าวชายหญิงและกินดื่มเมามาย นายของบ่าวคนนั้นจะมาในวันนี้เขาไม่คาดคิดในเวลาที่เขาไม่รู้ และจะลงโทษเขาอย่างหนักและจะขับไล่ให้ไปอยู่ในที่ของพวกที่ไม่เชื่อ บ่าวคนที่รู้ใจนายและไม่ได้เตรียมตัวไว้ ไม่ได้ทำตามใจนายจะต้องถูกเฆี่ยนอย่างหนัก แต่คนที่ไม่รู้แล้วทำสิ่งที่สมควรจะรู้ถูก จะถูกเฆี่ยนก็จะถูกเฆี่ยนเพียงเล็กน้อย คนที่ได้รับมากจะต้องเรียกเอาจากคนนั้นมาก และคนที่ได้รับฝากไว้มากก็จะต้องทวงเอาจากคนนั้นมาก พระเยซูทรงเป็นเหตุของการแตกแยก เรามาเพื่อจะให้ไฟเกิดขึ้นที่แผ่นดินโลก เราอยากให้ไฟนั้นลุกขึ้นแล้ว เราจะต้องรับบัพติศมามาอย่างหนึ่ง เราจะต้องรับบัพติศมาอย่างหนึ่ง เราเป็นทุกข์มากจนกว่าจะสำเร็จ พวกท่านคิดว่าเรามาเพื่อจะให้เกิดสันติภาพในโลกหรือ เราบอกท่านว่าไม่ใช่ แต่จะให้แตกแยกกันต่างหาก เพราะว่าตั้งแต่นี้ไปห้าคนในบ้านหลังหนึ่งก็จะแตกแยกกันคือสามต่อสองและสองต่อสาม พ่อจะแตกแยกกับลูกชายและลูกชายจะแตกแยกกับพ่อแม่กับลูกสาวและลูกสาวกับแม่แม่ผัวกับลูกสะใภ้และลูกสะใภ้กับแม่ผัว การคาดการณ์เป็นการคาดการณ์ความเป็นไปของยุคนี้พระองค์ตรัส กับฝูงชนอีกว่าเมื่อท่านทั้งหลายเห็นเมฆก่อตัวขึ้นทางทิศตะวันตกท่านก็กล่าวทันทีว่าฝนจะตกและก็เป็นอย่างนั้นจริงเมื่อเห็นลมทิศใต้พัดมาท่านก็บอกว่าจะร้อนจัดและก็เป็นจริง โอ้คนหน้าซื่อใจคดพวกท่านรู้จักวิจัยความเป็นไปของแผ่นดินและท้องฟ้าเพราะอะไรท่านถึงวิจัยความเป็นไปของยุคนี้ไม่ได้ การปองดองกับโจทก์ของท่านทำไมพวกท่านไม่ตัดสินเอาเองว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่ถูกเพราะในขณะที่ท่านตอบ กับ ในขณะที่ท่านกับโจทก์พากันไปหาตุลาการจงอุตส่าห์หาช่องที่จะปองดองกับเขาเมื่อยังอยู่ระหว่างทางเกรงว่าเขาจะฉุดลากท่านเข้าไปถึงตัวผู้พิพากษา และพิพากษามอบท่านไว้กับผู้คุมและผู้คุมจะขังท่านไว้ในคุกเราบอกท่านว่าท่านจะออกจากที่นั่นไม่ได้จนกว่าจะใช้หนี้ครบทุกบาททุกสตางค์